สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการ ซ่อมและ เทคนิคการตรวจเช็คสว่านที่เราใช้เจาะปูนใช้หมุนก็ได้เจาะกระแทกปูนก็ดีครับเนี่ย เวลาเปิดแล้วมันไม่ติด ติดติดดับดับแล้วก็หายไปเลยไม่ติดเลย แล้วเราจะแกะดู น็อตตัวนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นน็อต เป็นหกเหลี่ยมนะท่านผู้ชมนะไขควงไม่ค่อยออกหรอก เนี่ยมันจะเป็นแฉกๆหรือหกเหลี่ยมหกเหลี่ยม แต่ถ้าจะใช้เป็นไขควงหมุนก็ต้อง เน้น แรงๆหน่อย เมื่อกี้ลองตัดสายดูนะครับ เนี่ย ตัดสาย ลองตัดสายดูแล้วเมื่อกี้เนี่ยตรงนี้ ปรากฏว่า สายสี น้ำตาลอ่ะ สายเนี้ยมันหลุด ออกจากกัน ทีเนี้ย มันถ้ามันหลุดอย่างเงี้ยมันจะอันตรายมากเวลาเราลากใช้อ่ะ สองเส้นมันจะขูดไปมาอย่างงี้ ขูดไปมาทำให้ มันขาดง่าย ทีเนี้ยแล้วเราจะเจาะจะเพื่อความมั่น อกมั่นใจในการซ่อมและการทำงานเราจะถอดดูข้างในด้วย ว่า มันมีตรงไหนที่มันหลุดอีก ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องอะไรหลุด ต้องเช็คดูก่อน สว่านนี่เป็นเครื่องมือช่างที่สำคัญครับ สำหรับออกงาน นอกสถานที่ เจาะปูน มีประโยชน์มากมายครับ เจาะปูนแยกปูนฝังพุกฝัง อะไรมีสารพัดเราจะต้องมีติดตัวครับติดรถไว้เวลาทำงาน ทีนี้เราก็ต้องมาถอดดู ข้างในสว่านจะเป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้สายที่มาจาก เนี่ยสายที่มันจะไล่มาตามนี้ อันนี้คือสวิตช์ ดูแสงออกแสงหน่อยจะได้เห็น อันนี้คือสวิตช์ตัวที่เรา ล็อกสวิตช์นี่สีแดงให้กดเนี่ย เห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ยกดเข้ามาเห็นอย่างนี้เลยเห็นไหม ตอนนี้ก็จะกดเข้าไปเป็นล็อกกดที่เขาคลายล็อกนี่ แล้วก็ไล่สายสีน้ำเงินกับสายช็อคสีน้ำตาล ว่ามันมีขาดไหม แต่ที่แน่ๆเราถอดดูข้างนอกแล้วเห็นมันขาดข้างนอก ไม่มีนะฮะ นี่ ถอดออกมาดู ถ้าอยากให้ดีนะท่านผู้ชมมันต้องมีอะไร ที่จะมาร้อยตรงนี้เวลาเราต่อสายเสร็จเพื่อจะไม่ให้มันขูดกับตรงนี้ ของเดิมมันก็มีไม่รู้อยู่ไหน ที่มันมากับสว่านเลยมันจะดีมากตรงนั้น เนี่ยท่านผู้ชม หน้าตาสวิตช์ก็จะเป็นแบบนี้นะ เนี่ย ไม่เสียนะ อันนี้ก็ไม่หลุด ทุกอย่างยังดูปกติ เหมือนเดิม โอเค โอเค ใช้ได้ พอใช้ได้แล้วก็จะใส่เข้าเหมือนเดิม เราจะลองหาสายอะไรมาใส่ตัวนี้ ใส่ตัวนี้ร้อยดูว่า มันจะพอมีอะไรได้บ้างอย่างเส้น เช่นสายยางหรือสายอะไรสักอย่าง นี่ท่านผู้ชม ปรากฏว่าได้สายยางมา ร้อยดูก่อน ก็ฟิตๆดี มาดู มันก็จะได้อย่างนี้ นี่เลย แต่เราต้องต่อสายก่อนนะ แล้วก็ตัดตรงนี้เลย นี่ แล้วก็ร้อยตัวนี้ไป เอาเข้าไปก่อน นี่ก็จะ ต่ออีกยาวนิดนึง นี่ไง ทีนี้เราก็จะทำให้มันตัดให้มันเหลี่ยมล้ำกัน มันจะตรงกันไม่ได้เวลา สอดสายยางนะมันจะ สายยางมันจะแน่นเกินไป นี่ แล้วเราก็ ต่อเลย นี่เลย ต่อในที่เวลาเราใช้งานมันจะไม่ขาดเวลาดึงไม่ขาด พยายามหมุนเข้าไปแน่นๆ เมื่อ ใช้มือหมุนเสร็จ แล้วก็ใช้คีมหมุนอีกทีนึง ถ้าจะให้ดีก็ต้อง จ้ำหางปลาหรือว่ามีตัวต่อ พอหลังจากนั้นเสร็จแล้วก็ พันเทป อาจจะดูมืดหน่อยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าข้างในนี้โกดังนี้แสงไม่พอเพียงไม่เพียงพอเลย ต่อไป ก็จะเป็นเส้นสีน้ำเงิน ตัดให้มันอยู่ข้อต่อให้มันอยู่เยื้องๆกันนะท่านผู้ชม มันจะได้ ไม่เป็นปมใหญ่เป็นปมที่มันใหญ่เกินไปสำหรับสอดสายยาง เนี่ย ตัดทิ้งนิดนึง ประมาณนี้ ก็นี่มาหมุน หมุน ก็พันเทป พอ ทีนี้เราก็จะ ลองดึงสายยางกลับไป ว่ามันจะผ่านได้ไหม ตรงจุดที่เราต่อสายไฟไว้ ปึ๊บนี่ไงเห็นไหม มันผ่านได้ท่านผู้ชม เนี่ย ผ่านได้แล้วก็ใส่ลงตรงนี้เลยเห็นไหม เห็นไหมท่านผู้ชมต้องเป็นแบบนี้ แล้วเราก็จะ ล็อกตัวนี้เข้าไป อาจจะ ท่านใดที่เข้ามาดูแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องช่างก็อาจจะปวดหัวเลยนะครับ แต่ท่านไหนที่รู้เรื่องช่างดีแล้วมาดูก็อาจจะทำได้ครับ ก็ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาแวะชมนะครับ นี่ไง ทีนี้เราก็จะปิดฝา นี้เลย นี่เลย เดี๋ยว เราต้องใส่ตัวนี้ข้างล่าง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ พอหลังจากที่เสร็จแล้ว นี่เลย ใส่เข้าไปแล้ว แล้วก็ใส่ตัวล็อกสายเลยครับท่านผู้ชม นี่เลยขยับแสงเข้าหน่อย นี่ตัวนี้มันจะไปบีบสายยางให้มันแน่นอีกทีหนึ่ง แล้วก็ใส่ตัวนี้ เนี่ยตัวนี้มันจะเป็นน็อตหกเหลี่ยม7แฉกอะ ไขควงหมุนไม่ค่อยได้แล้วก็ต้องพยายามนิดนึงนะครับท่านผู้ชม ถ้าเครื่องมือใครมีพร้อมก็ แล้วไป แต่ถ้าเรามีไม่พร้อมก็นี่แบบนี้ก็หมุนได้ เนี่ย ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจและขอขอบคุณทุกการติดตามสำหรับเพื่อนใหม่นะครับ ตอนนี้ต้องไขควงวัดไฟมาหมุนซะแล้ว ใช้ไขควงแบนนะครับท่านผู้ชม ไขควงแบนๆนะ ว้าแน่นแล้ว ตอนนี้เราจะพันเทป กันมันลื่น หน่อยนึง เนี่ย เสร็จ นี้เราจะมาลองกัน ลองดู เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กเสร็จแล้ว ไม่ได้ครับท่านผู้ชม ปรับหมุนหน่อย ปรับจอเหล็ก อันนี้ปรับกระแทกปูน แล้วก็อันนี้ปรับแยก ใช้ได้ครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับสำเร็จเสร็จงานครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการซ่อมและแก้ไขสว่านที่ใช้งานทั่วไปครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ